สบายดีพ่อแม่พี่น้องเว้ยตะปูทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวไข่เนี่ยเนาะ สาวไข่มื้อนี้สาวไข่อยากกินข้าวเนาะ สาวไข่สิเฮ็ดกิน เพราะว่าพ่อครัวบ่ทันว่างเนาะ สาวไข่ก็เลยสิเฮ็ดกินเอง เนี่ยก็สาวไข่สิมาเฮ็ดเมนูหยังมาเบิ่งกันเด้อ เป็นเมนูที่แบบสาวไข่ที่บ่เคยเฮ็ดเลยเด้อพี่น้อง เอาตรงๆ เลยนี่
เมนูง่ายๆ ดอก
เมนูง่ายๆ แต่ว่าสาวไข่บ่เคยเฮ็ดกินเลย มาเบิ่งกันเด้อเนาะว่าสาวไข่สิเฮ็ดเมนูหยังเนาะ มา คือไข่นั่นเอง สาวไข่สิมาเฮ็ดไข่ลาวเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหน้าตามันสิออกมาแบบใด มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ อีหลีเด้นี่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่บ่ นั่นนี่ก็บ่ฮู้ว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใดเนาะ ถ้าไข่สิเฮ็ดสองหน่วยพร้อมกันแน่เนาะ เฮ็ดไข่ดาวแฝด <laughs> โอ้ เมนูง่ายๆ แต่บ่ฮู้ว่าหน้าตามันสิออกเป็นแบบใด อันนี้
บ่ได้ บ่ได้
พี่น้องมาเบิ่งนะพี่น้อง มาโดดนำกันเด้อ เด้อ มาโดดนำกันเด้อ มาเอาใจซอยซอยไข่แหน่เด้อ ย่านแต่มันแตก โอ้ย อยากกินข้าว โอ้ โอ้ แม่
ป้า ป้า สุกมาสิ
โอ้ย พี่น้อง มาผู้ใดถอดเป็นกับมาถอดให้สาวไข่แหน่เด้อ แล้วไข่สิเอาแบบสุก สุกบ่ปานใดเนาะ เอาน้ำมันใส่ไข่แล้ว ไหม้แล้วบ่จักกว่า โอ้ พี่น้อง โอ้ บ่แตกเนาะ
เออ เอาบ่สุกบ่
บ่สุกปานใด แต่ให้ไข่ดาวมันสุกหน่อยหนึ่ง นี่ นี่หน้าตามันจะออกแบบใด มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ นี่คือสิงามอยู่ดอกพี่น้อง อุ้ย บ่น่าเชื่อว่าครั้งแรกจะออกมาเฮ็ดมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับสาวไข่เนาะ ติดเป็นติด ไข่ดาวที่หันข้นพี่น้องเอ้ย ก็ไปไข่ดาวบัวไห่ข้นมันเนาะแต่ว่าซอสไข่ก็ยันแต่มันไหมกดมันหานะยันแต่มันไหมกด กระทะอ่ะ ก็ได้คนมัน นี่ปิดแก๊สเลยเนาะ เรียบร้อยอันนี้ก็คือขาวเนาะซอสไข่ตั้งไว้นะ ปึ๊บนี่พี่น้อง เร็วเร็วโอเคอยู่บ่ <laughs> ถือว่ากินไหนอยู่บ่สมนี่อะไรกันสิ กินกับอันเนี้ย เต้าหู้ขาวเนาะ ปึ๊บใส่ไปเลย กินแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง ทำนี่แหละอ๋อ มาเลยพี่น้องมากินไข่ดาวซอสไข่ เมนูง่ายๆเนาะมื้อนี้ แล้วก็เฮ็ดครั้งแรกอีก กินแบบนี้แหละพี่น้องเฮากินเพื่ออยู่เนาะเฮาบ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ กินจะได้ก็ได้ขอให้อิ่มเนาะให้มีกินทุกมื้อก็พอแล้ว กินน้ำเด้อ แซ่บ กินแค่ให้อิ่มก็พอ กินหนอนเลยพี่น้อง มื้อวานนี้ซอสไข่ผัดกะเพราเนาะ แต่ว่าบ่มีไข่ดาว แต่มื้อนี้มีไข่ดาวแต่บ่มีผัดกะเพรา <laughs> กินก็ละเทื่อไปปนกันอยู่ในท้อง ถ้าใครกินได้ทุกอย่าง บ่หิงของกิน คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวไข่สิไปกินต่อ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวไข่เด้อ สาวไข่ก็ถ่ายคลิปก็บ่มีสาระปานใดเนาะ ก็ถ่ายเล่นๆ ซื่อๆ เนาะพี่น้อง ฝากติดตามไปเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ในการทำคลิปเนาะ คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อน สบายดี